ผู้ใดสาธุแห้งก็วางให้ร่ำให้รวย ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองลูกหลานทุกคน โอ้หลวงปู่เมตตา
หลวงปู่มาแล้วหลวงปู่มาแล้ว
นะครับบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณดรพระมหาเสราสิริจันโทพระราชวัชรธรรมโสพล
หลวงปู่กำลังเดินผ่านได้มาร่วมพิธีนะครับอันศักดิ์สิทธิ์นะครับในการ พุทธาภิเษกนะครับเหรียญปิดตาหลังเสือนะครับรุ่นแรกของมวลสารนะครับของรุ่นอริยทรัพย์อริยสัจสี่ด้วยนะครับ
อริยสัจสี่เป็นรุ่นแรกพระสนธรรมปิติ
ใช่
ส่วนพระปิตาหลังเสือเป็นรุ่นสุดท้ายของอุทยาน
นี่นะครับ มหาชนวนมวลสารนะครับพี่ติ๋งได้รับเมตตานะครับจากหลวงปู่มีกำไรด้วยนะครับ คนได้ไปจะได้เป็นกำไรเนาะทำมาหากินจะได้มีกำไรครับไปพี่ติ๋งเชิญครับ พี่แอมนะครับแผ่นจานจากหลวงปู่เด้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แผ่นจานจากหลวงปู่
จากหลวงปู่
มหาอำนาจนะครับเป็นกะลาตาเดียวที่ก็บอกว่าดูดซับนะ เป็นกะลาดูดซับเอาไว้นิดนึงตอนนี้เหลือจาก19เหลือ10โอ้โหไวมากเลย
เปล่า
เหลือ9ตอนนี้เหลือ9เอาใครจะรับ
เหลือ8
เหลือ8เอาเร็วเลย
ถ้าจะให้เร็ว
นะครับ
ส่งมา
นะเนี่ยพิธีวันนี้มหาพุทธาภิเษกนะครับ
เอาไว้ใน
พี่ป๋าองค์ทองพี่เสือทองพี่เสือทอง เสือทองมาจานเสือทองมาจาน
นะเหลือ7นะตอนนี้เหลือ7ลูกเร็ว เหตุจังไหนเนาะอันสิได้
โยมนั่งลงเด้อส่งองค์หลวงปู่
กราบหลวงปู่พร้อมกันนะครับ
เราส่งหลวงปู่ก่อนเด้อ อย่าเข้าลูก
วันนี้พิเศษ
ให้เฉพาะคนที่ทำบุญกับทางวัดเท่านั้น
ทำบุญ 200 บาทจะได้ตะกรุดอันละ 1,000
ดังที่สุดหลวงปู่ศิลาคือตะกรุด
ปลากระป๋อง
นะ โอเค
วันนี้พิเศษ ใครกลับก่อนถือว่าพลาดนะครับวันนี้
แล้วก็มีจำนวน แต่ครั้งนี้วันนี้วันเดียวให้ร่วมบูชา 200 บาท
200 บาท
แหม เป็นจังไหนท่านจะโกงกันพระอาจารย์
พิเศษเด้อ พิเศษ
เฉพาะคนที่มาเท่านั้น ไม่มีออนไลน์ ไม่มีศูนย์จอง ต้องมาทำบุญที่วัดเท่านั้น